โอเค แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมเจมส์ tester ของ 3G CABAL เดี๋ยววันนี้ ผมจะมา สอนวิธีลงดัน 110ชื่อดันว่าอะไรนะ Panic Cave เหรอ ผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ แต่ ดันนี้เป็นดันแบบพรีเมียม ผมได้ทำการปรับ drop พระคลุม ทั้งหมดที่ปรับลงไปจะมีเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมจำไม่ค่อยได้ จะมีพระคลุม Assassin 3รูปแบบก็คือ Sage Fighter แล้วก็ Guardian Option ก็จะมีดังนี้นะครับ Resist Skill Amp 2% Resist Skill Amp 3% Resist Skill Amp 4% Resist Skill Amp 3% Def 40% Resist Skill Amp 2% Def 80% แล้วก็ Def 90ไม่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์ดิ เป็นใน ค่า จำนวนเต็มเลย 40 80 90 แล้วก็จะมีพวกยาที่เราใช้ลงวอก็คือ ยาพวกนี้ ที่เราใช้ลงวอ ก็ปรับ drop ลงไปด้วยอย่างละ2ขวดต่อกล่อง ก็คือซื้อมา 50M ก็คือคุ้ม เพราะว่าตอนนี้ผมปรับลดราคา ยาแถวที่ 3 ในช็อปตัวเอ็นเหลือ 50M แล้ว เพื่อเพิ่มอัตราการใช้ค่าป้องกันให้มากขึ้น ถ้าใครไม่กดใช้โดนแรง ผมจะไม่รับรู้นะครับ ผมถือว่าผมได้ทำช่วยแล้ว ถัดมาครับ set item ผมแนะนำให้เป็น damage ล้วนไปเลย ใส่ damage ล้วนไปเลย ใส่ damage ล้วนไปเลย นี่ผมใส่ของทั้งหมด อันนี้เป็นตัวละครที่ผมใช้เล่นอยู่ทุกวันนะครับ เป็นตัวละครที่ใช้ลงบอลกับคนเล่น โอเค เดี๋ยวผมขอใช้ยา def 600 ด้วยแล้วกัน เพิ่มความถึกเข้าไปอีกแค่ขวดละ 50M เพราะว่ามันมีโอกาส drop จากมอนอยู่แล้ว โอ้โหโดนแรงอยู่นะ ถ้าใครโดนแรงๆก็ใช้วิธีการขยับเอาครับ เพราะว่า นี่ครับ มันจะเตะให้มันล้มได้ โอเคเอาใหม่เมื่อกี้ผมมัวแต่โม้ โอ้มันโจมตีใกล้ครับ สายเวทน่าจะได้เปรียบเวลาลง นี่ครับถ้ามันตีไกลเราก็จะโดนเบา เปล่าหรอกผมอาจจะกดยาเดฟด้วย <laughs> มันก็เลยโดนเบา เอาให้จบ กี่นาทีละจะถึงหมาแล้วนี่ แบตเดียวจะถึงหมาแล้ว ถอดแบตเลยครับ ก็แบตกล่องไป เราต้องใจเย็นๆเวลาลง เพราะว่า damage มันหนัก ถ้าเกิดไม่มียากันร้อยนี่ดันนี้จะ ลงไม่ได้เลยมั้งลงไม่ได้แหละเพราะว่าผมลองมาแล้วผมลองทุกรอบแล้วแหละ มันจะไปตายที่บอสใหญ่ตอนสุดท้ายอย่างเดียวเลย ผมมียาเกรดอยู่ โทษที โอเค จากนั้นเราก็วิ่งครับอย่ารอบอสนะครับเดี๋ยวบอสตบตายนะผมบอกไปเลย เวลาบอสมันวิ่งทับอะตายแน่นอนอะ แนะนำให้ใช้ battle ขั้น3ดีกว่ามั้งขั้น3จะตีแรงกว่านะ มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว จากนั้นเราก็มาเบรกอยู่ตรงนี้ครับ รอมันจะหยุดอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยหยุดอยู่ตรงนี้ละ เราก็ตี แล้วก็เวลาตีกล่องอย่าลืมกดถั่วเหลืองนะครับกล่องบอสใหญ่ ผมไม่แนะนำนะถ้าไม่กดนี่โอกาสได้ของดีนี่น้อยมากเลย ดันมีขายที่เมืองทรายนะครับอันละ 50M กับ300 แคส ซึ่งของแรที่ได้นี่ก็เป็นของที่เพิ่มป้องกันค่อนข้างดีเลยแหละ โอเค เราก็ กดยา เอายาไปไหนกดเอาไว้เลยครับเดี๋ยวมันจะมีช่วงบอสตีเราเลย เดี๋ยวมันจะดับ เดี๋ยวผมให้ดูช่วงไหนที่มัน จะขึ้นว่า warning อ่ะให้ระวังตัวซึ่งมันจะให้เราหลบมั้งแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าหลบยังไง เพราะมันตันเราไว้อย่างนี้เห็นไหม โดนอะไร ดาว80ล้มแน่นอนล้มแน่นอนนั่นไงแล้วมันก็จะขึ้นว่า warning เห็นไหมถ้าเราไม่ได้กดยาเมื่อกี้เราจะตายทันทีเลย แล้วจากนั้นเราก็จะสบายแล้วแหละ โอเคหมดแล้ว ได้อะไร ได้ยาเด้งเลือด2 ขวด โอเคแล้วก็ขอบคุณที่ ติดตามคลิป ก็เมื่อกี้เท่าที่เห็นนะครับ ของก็ตามที่ผมได้บอกไปต้นคลิปเลยว่า drop ประมาณนั้นเลย มันก็ drop ง่ายอยู่แหละมันไม่ได้ยากหรอกเพราะว่าผมปรับมันค่อนข้างง่ายเพราะว่าผมจะเพิ่มระดับค่าป้องกันให้กับตัวละครโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าผมขอบคุณครับ